สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพีนายุคต้นนะครับ EP ที่ 226 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผิดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็นำวัตถุมงคลหลวงพ่อพีนานะครับ ทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ มาให้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาอย่างแรกนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระพิมพ์ปรมัตถ์ AA นะครับ พระเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีไล่คุณไสยนะครับ ก็เป็นพระอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงพ่อนะครับ ที่ราคาหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านจริงๆนะครับ เป็นพระที่เนื้อดินมงคลนะครับ ถือว่าดีมากครับ เป็นพระปรมัตถ์ AA นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดาวในพันบล็อกแม่น้ำหอมนะครับเป็นดาวในพันนะครับ ก็เป็นบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ ถือว่าสวยสดงดงามจริงๆ ผมเจอนะ เจออยู่ในกล่อง ไม่นึกว่ายังเหลืออยู่นะ ก็เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวเอามาประมูลนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นดวงตานะครับนี่เขาเรียกว่าดวงตานะ ดวงตานี้ดิบมากนะครับ ดู อันนี้ไม่โดน ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่พลอยนะ ถ้าเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม หลายคนถามว่า เอ้า ถ้ามีพลอยมา จริงๆต้องมีพลอยติดมา จริงๆของหลวงพ่อไม่มีพลอยติดมานะครับ เขาเอามาใส่กันเองนะครับ นี่ ถ้าเป็นเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ นี่เนื้อดิบเนื้อเพียวจริงๆนะ ดูเนื้อดินเขา นี่เห็นไหม ต้องแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระกล่องนะ ผมไปเจอมา ฉลองอนุสาวรีย์ถ้ำแก้วสุรการนะครับ 2553 นะครับ ก็เป็นรูปหล่อ รูปหล่อต่อโค้ดนะ ต่อโค้ดหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอาจารย์พ่อพีนะนะครับ วัดสนมลาวพระวิหารนะครับ อันนี้ปี 49 นะครับ อันนี้ปี 49 ก็จะเป็นมังสานะครับ เกี่ยวกับสมเด็จมังสาด้วยแหละครับ ก็ด้านหลังจะเป็นยันนะ อันนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นชะมดขนาดพกพานะครับ อันนี้เป็นชะมดขนาดพกพานะครับ อันนี้หล่อมากนะ อันนี้มีเลขใหญ่มากนะครับ มีการอุดท้องนะ แล้วก็ลิ้นมีการจานนะครับ นี่ลิ้นมีการจานด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็หน้าตาหล่อมากนะครับ ชะมดชิ้นนี้หล่อมากนะครับ ลิ้นจาน แล้วก็ยันหน้าอกแตกอะไรครบยันครบหมดนะครับ แล้วก็มีการอุดที่ฐานเห็นไหม โอ้โหหล่อจริงๆนะครับชิ้นนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มาดูวัตถุมงคลก่อนที่จะลงขายนะครับ ใครที่ชอบหรืออยากเช่าวัตถุมงคลครับ ก็หน้าเฟซก็มีในกลุ่มก็มีนะครับ หรือว่าจะทักมาตามช่องทาง YouTube TikTok หรือ Facebook หรือในกลุ่มก็ได้นะครับ ผมมีให้ทุกช่องทางเลยครับ ฝากขอบคุณเนี่ยทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมนะครับ เงิน 10 บาท 20 บาท เป็นแรงผลักดันให้ผมมาทำวัตถุมงคลหลวงพ่อพีนะต่อนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ